บ่ถึงครึ่งนี่หนูใส่แค่250 ml ใส่กะทิกล่องก็ได้ง่าย อ้าว กินไปด้วยกินกล้วยแขกไปด้วยเหรอ ก็ต้องกินขนมบ้าบินสิคะอย่าเพิ่ง แป้งคือหลายแต่ละมือบักพร้าวเฮาคือบ่หลาย ถ้าเพิ่นเฮ็ดขายค่ะตรงได้แล้วค่ะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดขายต้องใส่แป้งเท่ายายหม่อม อันนี้กะสุกแล้วค่ะชิ้นที่สอง หอมๆเลยค่ะ เล็กน้อยหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่เขามาให้กำลังใจ กำลังสิเฮ็ดขนมค่ะ มากินขนมเด้อเฮ็ดขนมบาบินค่ะเฮ็ดขนมใส่สากตำน้ำตาลด้วยค่ะ น้ำตาลเป็ดน้ำตาลมันแข็งค่ะ บีบบ่ออก เข้าไม่เข้าเดี๋ยวยายเดี๋ยวน้าจะค่อยเข้ามา รอโอ้ยขอบคุณค่ะ ค่ะจะ กินลาบกินก้อยก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่ยังคุยเป็นเพื่อน ขอบคุณนะคะ ย่างห่อนเลยค่ะพอมันชิ้นใหญ่เท่ากับตัดให้มันเป็นชิ้นน้อยๆพอดีคำ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ค่ะกำลัง มือนี่ก็เฮ็ดอยู่หมดมือเลยค่ะบ่ได้ทักทายเลยบ่ได้ตอบอันเม่นไผก็อย่าว่าเด้อแพรวพาน สวัสดีค่ะพี่แพรวคนสวยน้องกำลังสิเฮ็ดขนมค่ะ สวัสดีค่ะ เออ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่เขามาให้กำลังใจ กำลังสิเฮ็ดขนมค่ะ มากินขนมเด้อเฮ็ดขนมบาบินค่ะเฮ็ดขนมทั้งหลายขอบคุณกำลังใจด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเฮ็ดแป้งแล้วก็ผสม บักพร้าวเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับไป ขอบคุณกำลังใจด้วยค่ะแม่ทุกทุกคนเลยค่ะ พี่น้อง ครอบครัวเรียวทุกทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราก็สิออกไปนอกบ้านกินข้าวอันนี้เฮ็ดไว้ให้เด็กน้อยกับอามากินของเล่นค่ะของกินเล่น เยี่ยมชมเป็นคุณแม่เนาะเรียกคุณแม่เพราะว่ามีลูกทุกคนนะเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดพูดผิดพูดถูกไปไปเลยค่ะคุณสุนทรี นอนเบิ้งก็ได้กินน้ำกันก็ได้นะคะทานด้วยกันก็ได้นะคะขอบคุณนะคะคุณแม่ทุกท่านที่เข้ามาเฮาอยากจิ้มเบิ้งก็ได้ค่ะแป้งเนี่ยเห็นมันหวานหรือบ่หวานแล้วแต่เฮามักค่ะ พอดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี ทำขนมทานค่ะวันนี้ทำขนมบ้าบิ่น นี่ค่ะวันนี้ทำเป็น สุกแล้วค่ะ หอม ขอบอก บ้านเราไม่มีกระทะ แบบที่แม่ค้าเขาทำเนาะเรามีกระทะเทฟลอนเขากะเอาค่ะกะทิก็รู้ว่า เขาบ่ให้มันข้นมากเพราะว่ามะพร้าวเขามันจะมีน้ำเพราะเขาแช่ตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ ใจตอนนี้เราคลุกแป้งเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มีมะพร้าวค่ะแล้วเราก็มาคลุกขอบคุณสวัสดีค่ะคุณแม่ชยากรกับ ได้กับข้าวแลงกันย่างค่ะ ถ้ายังบ่ได้กับข้าวแลงก็มากินบาบิ้นน้ำกันเด้อค่ะบ่ค่ะแม่ทิพย์ยังอยู่บ่ค่ะเขากองน้ำบ่ค่ะ มาเด้อมาทักทายกันสวัสดีค่ะคุณพัสคุณ อะไรนะ กำลังจีนะคะเขาเอิ่นจีเนาะแมนบ่ค่ะเขาเอิ่นจีเนาะ นี่พลิกไปพลิกมา พอมันเย็นแล้วเฮาก็ตัดค่ะใจ พี่ดวงสวัสดีค่ะทักทายค่ะพี่ดวง ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เพราะเราทำแผ่นใหญ่ เท่าอันนี้เลยค่ะ แต่ถ้าแบบเป็นกระทะที่ใหญ่เลยอ่ะเตาเรามันไม่พอเตาเรามันวงน้อยค่ะแล้วมันก็จะสุก มานะคะมากินขนมบ้าบิ่นกัน ได้กับข้าวแลงกันยังค่ะ ถ้ายังบ่ได้กับข้าวแลงก็มากินบ้าบิ่นนำกันเด้อค่ะ ค่ะ นิ่มๆ ผู้เฒ่ากินดีค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว คนให้กำลังใจ ค่ะเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงสิไปตอบก่อนนอนอยู่ดอกค่ะ ตอนนี้มื้อนี้วันธรรมดาเฮ็ดอยู่หมดมื้อ สวัสดีค่ะ คุณพี่ อย่าใส่ไฟแฮง เป็นขนมที่แบบว่าต้องใจเย็นมากเลยค่ะ จะซ่าตอนที่เฮาย่างนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ใครจะให้ไปเยี่ยมบ้านตอนไลฟ์สดก็บอกนะคะ จะเข้าไปให้กำลังใจ เฮ็ดขนมบ้าบิ่นยามแลงค่ะ เฮ็ดไว้พอดีอาม่ากินข้าว บ่ค่อยกินข้าวค่ะ ก็เลยต้องมาเฮ็ดขนมไปให้อาม่าค่ะ เฮาก็คลุกแป้งให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ คลุกแป้งให้เข้ากัน แล้วเฮาก็เดี๋ยวก็ผสมกะทิ แล้วก็เอาแป้งถิ่มไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมานิวาน สวัสดีนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะ เด้อ สิแวะเวียนเข้ามาให้ สิมาเข้ามาให้กำลังใจ อย่าหลับเด้อค่ะเด้อ อย่าหลับนะคุณสุนทรี เดี๋ยวให้กาแฟมาไว้ค่ะ เอากาแฟมาไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมานิวาน สวัสดีนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะ เด้อ สิแวะเวียนเข้ามาให้ สิมาเข้ามาให้กำลังใจค่ะ เพราะว่าในบักพร้าวมันก็มีน้ำมันอยู่ค่ะ นี่ค่ะ มันสิเป็นเละๆแบบนี้ค่ะ กำลังพอดี เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ 2 น้ำตาลทราย 30 กรัม กระทะแรกก็จะช้าค่ะ แต่ต่อไปก็จะไวค่ะ อันนี้มะพร้าวนี่เราแช่ฟรีซไว้นะคะ เราซื้อมากินน้ำ กินน้ำหมดแล้วค่ะ ก็เลยหั่นให้มันเป็นเนื้อค่ะ ไปให้เฮ็ดงานส่งแหน่ว่าซั่นว่า ก็เฮ็ดดูอยู่แล้วค่ะ คือบ่ผ่าน ก็เลยสงสัยอะค่ะ ผึ่งให้มันเย็นค่ะ ผึ่งให้มันเย็นแล้วมันจะเซ็ตตัว อย่าใส่ไฟแฮง เป็นขนมที่แบบว่าต้องใจเย็นมากเลยค่ะ จะช้าตอนที่เฮาย่างนี่ล่ะค่ะ ใส่กระทะเทฟลอน จะจีกหน่อย จีกหน่อย ให้มันหอมๆ ใส่ สอง น้ำตาลทราย 30 กรัม ผสมเกลือหน่อยนึง